อรุณฟ้าที่สดใสนะครับโอ้ยเอ็นเวนใจเย็นๆกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Nani กันเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้เนี่ยตามคำขอเลยมีคนขอว่าพี่ครับพี่ครับทำ bug เรือ bug บอร์ดได้หน่อยครับ bug บอร์ดทำไงครับผมนะก็วันนี้เราจะมาสอนกันแล้วตอนนี้มีแขกรับเชิญคือ NON นะครับผมนะก็ วันนี้เนี่ยก่อนสอนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีวิธีการทำเรือ bug 2วิธีนะครับผมนะมีวิธีเดียววิธีหนึ่งวิธีที่ผมไปดูจาก YouTube มาแล้วก็เอามาทำนะผมนะคือวิธีของ NON ส่วนวิธีของผมก็คือเป็นวิธีที่สำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจแล้วกันขี้เกียจแล้วมันมีโอกาสติดหรือไม่ติดนะวิธีของผมเนี่ยก็คือ แต่ที่ผมทำมาก็คือมันไอกองทัพเรือมันยังทำได้นะแต่วิธีของ NON คือมันทำไม่ได้นะครับผมนะก็คือแบบยิงอ่ะยิงไม่ได้มั้งผมไม่รู้เหมือนกันแต่ของผมเนี่ยคือยิงโดนนิดหน่อยนิดหน่อยนะผมนะมันเป็นวิธีบั๊กที่แบบง่ายๆอ่ะผมว่าเอาทุกคนน่าจะทำได้นะของผมนะส่วนของ NON คือใช้ผลปีศาจนะผมนะก็คือผลไฟนะครับผมนะเฮ้ย NON มาอยู่ไหนเนี่ย <laughs> NON กำลังบินโอเคเดี๋ยวพี่จะเสกเรือก่อนแล้วกันเสกบอร์ดโอเคบอร์ดมาเอาเชียร์ปิดลำแป๊บนึง ลำปิดลำ บอร์ดอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าฮะ ซ่อมบอร์ดแป๊บนึงซ่อมบอร์ดก่อนซ่อมบอร์ดก่อน โอเคสร้างบอร์ดขึ้นมาซ่อมไม่เสร็จโอเคเอาเลยวิธีของ NON ก่อนวิธีแรกไปวิธีทำเรือ bug นะครับผมนะดูปุ๊บโอ้โหง่ายๆทุกคน <laughs> ง่ายๆขอแค่ใช้ผลไฟครับผมนะผลไฟมีแค่ผลไฟก็ easy เลยทุกคนดูดิแบบ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแจ้งเตือนหรือเปล่านะเนี่ยนี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่น่าจะแจ้งหรือเปล่าวันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันทำไมมันมาไวจังวะเฮ้ย นี่คือวิธีของ NON นะวิธีนี้ใช้ได้อยู่นะแต่ต้องใช้ผลไฟนะย้ำว่าต้องใช้ผลไฟนะถ้าไม่ใช้ผลไฟผมว่าไม่ได้มันไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันสูงเกินไปเรือมันอาจจะไม่มาก็ได้นะที่ผมเคยเห็นนะคือสูงเกินไปอ่ะเรือมันอาจจะไม่มาก็ได้เดี๋ยวผมจะทำให้มันต่ำกว่านิดนึง นะถ้าใครสังเกตคือเรือมันจะไม่มานะผมนะ นี่ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมนั่นเนี่ยมาแล้วลำหนึ่ง ประมาณนี้ทุกคนความสูงประมาณนี้ต้องหนึ่งคือใช้ผลไฟครับผมนะแค่นั้นจบหนึ่งผลไฟสองบอร์ดจบเลยได้แล้ว bug บอร์ด เอาแล้วไปตีใครวะน่ะเอาเอ็นวิน add ไลน์หน่อย โอเคนะเนี่ยทุกคนเห็นนะนี่คือ bug บอร์ดนะผมนะเอาไปใช้กันได้นะทุกคนขอให้มีผลไฟครับผมนะส่วนเดี๋ยวไปโชว์ดูวิธีที่2กันเลยนะวิธีที่2เดี๋ยวรอให้เรือมันมาใหม่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราทำลายเรือก่อนนะครับผมนะไม่ต้องทำลายหรอกให้มันหายไปให้เรือมันหยุดนิ่งนะครับผมนะ ปึ๊บต่อยไปต่อยไป สะกดจุดนี่โอเค จากนั้นเราก็เอาบอร์ดมานี่เลยทุกคนนะบอร์ดขึ้นมาแล้วก็งัดงัดอย่างนี้เลยทุกคนแบบเนี้ยปึ๊บแล้วก็ปล่อยครับผมนะ มันจะมีโอกาสติดอยู่ทุกคนก็คือมันจะแบบบอร์ดมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะบินขึ้นด้านบนอ่ะ นี่เหมือนจะติดแล้วนะแบบนี้เหมือนจะติดแล้วนะเห็นนะ นี่คือวิธีที่2นะผมนะผมใช้อยู่ตอนนั้นผมตีอยู่คนเดียวผมก็เคยใช้นะวิธีนี้ผมว่าเป็นวิธีที่สำหรับคนแบบไม่มีผลนะไม่มีผลอาจจะทำได้นะผมนะก็2วิธีที่ผมจะโชว์เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะจบด้วยการหาผล1ผลนะผมนะเดี๋ยวเราจะไปตีที่เกาะเงือกตรงนั้นนั่นเองนะ โอเคไปเราไปกันดีกว่า โอเคมาวิธีของผมอีกรอบนึงสำหรับใครที่งงๆว่าทำไงนะฮะไปเดี๋ยวทำนายเดี๋ยวฆ่าคนในเรือ พอฆ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะเราก็เอาเรือเนี่ยมาขับอย่างนี้ครับผมนะแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้เลยคนแบบ แต่เรือมันโค้งๆผิดไปนี่อย่างนี้ตรงนี้ โอ้ย ต้องชนนะต้องชนเรือมันนะแล้วก็ให้มันบอร์ดมันงัดขึ้นไปเนี่ยปุ๊บแล้วก็กระโดดครับผมนะนี่ไอ้นี่ก็ต่ำไปนะแต่แบบนี้ต่ำไปแต่ก็น่าจะโอเคแล้วแหละครับผมนะเดี๋ยวจะให้สูงกว่านี้นิดนึง กว่านี้นิดนึงนะครับผม เฮ้ยอย่าการลำนึงนะ ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วแหละผมว่านะครับผมนะสามารถทำสูงได้ก็คือแบบพอเวลามันถึงขั้นสูงเราก็รีบกดกระโดดนะผมนะบอร์ดมันจะค้างไม่อยู่อย่างนั้นเลยนะครับผมนะ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ โอ้ยนี่ก็ตามไปนะครับผม ขอให้มัน นี่ครับผมนะนี่ประมาณนี้คือสูงแล้วนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะใช้วิธีนี้ได้ครับผมนะเดี๋ยวให้เอ็นเวนโชว์อีกทีนึงเอ็นเวนจัดการโชว์อีกทีที่วิธีของเอ็นเวน แบบว่ามันสูงมาใช้ท่ากระโดดของผลไฟอะทุกคนนี่ยืนด้านหน้าก่อนนะจังหวะแรกยืนด้านหน้าปุ๊บเข้าไปนั่งแล้วก็กดกระโดดเลยนะกดกระโดดท่าไหนท่าอะไรของผลไฟมันท่าอาหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ จากนั้นเราก็ทำให้เรือลงมานิดนึงแล้วถ้าสูงไปเดี๋ยวเรือไม่มานะผมนะเตือนแล้วนะถ้าสูงไปเรือจะไม่มานะเตือนแล้ว เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวหาผลไม่ได้ผลเดี๋ยวปิดคลิปนะหาผลได้ทักผลก่อนแล้วค่อยปิดคลิป เฮ้ยไม่ได้ผลว่ะอย่าลืมผลแรกของเราก็คือ โอ้แม่งเอ้ยกดสปิน